สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับยูอีกครั้งใน AI Podcast The Short Story by ยู ค่ะ วันนี้ยูจะชวนทุกคนมาเปิดโสตประสาทสัมผัสไปกับความงดงามทางเสียง ที่เป็นเอกลักษณ์ และสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเรื่องราวของเครื่องดนตรีไทยค่ะ เวลาพูดถึงเครื่องดนตรีไทย หลายคนคงนึกถึงเครื่องดนตรีที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ และมีเสียงที่คุ้นหูตามงานบุญ งานประเพณี หรืองานเฉลิมฉลองต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะ ว่าเครื่องดนตรีเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไร มีลักษณะพิเศษอะไรบ้าง และทำไมมันถึงยังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตและจิตวิญญาณของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ประวัติและเอกลักษณ์ของเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนานไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ มีหลักฐานปรากฏตั้งแต่สมัยโบราณ ว่าคนไทยเรารู้จักใช้เครื่องดนตรีต่างๆ ในพิธีกรรม ความบันเทิง และการแสดงมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วค่ะ เอกลักษณ์สำคัญของเครื่องดนตรีไทยที่เห็นได้ชัดเจนคือทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ไม้ไผ่ ไม้เนื้อแข็ง หนังสัตว์ งาช้าง กะลามะพร้าว ซึ่งทำให้เกิดเสียงที่เป็นธรรมชาติ และมีเสน่ห์เฉพาะตัวค่ะ รูปทรงและลวดลายวิจิตร เครื่องดนตรีไทยหลายชิ้นมีการแกะสลัก ประดับประดาอย่างสวยงาม สะท้อนถึงงานฝีมือและความปราณีตของช่างไทยค่ะ ระบบเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ดนตรีไทยมีระบบบันไดเสียงหรือสเกล และการปรับแต่งเสียงที่ไม่เหมือนดนตรีสากลทำให้เกิดสำเนียงและอารมณ์เพลงที่เป็นแบบไทยๆ ที่เราคุ้นเคยกันค่ะ การรวมวงที่สร้างสรรค์ เครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดจะถูกจัดกลุ่มรวมวงอย่างมีระเบียบ เช่น วงปี่พาทย์ วงมโหรี วงเครื่องสาย ซึ่งแต่ละวงก็จะมีบทบาทและเสียงที่แตกต่างกันออกไป สร้างสรรค์ความกลมกลืนที่ซับซ้อนและงดงามค่ะ ประเภทและตัวอย่างเครื่องดนตรีไทยที่น่าสนใจ เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็น 4 ประเภทหลักๆ ค่ะ ตามวิธีการทำให้เกิดเสียง เช่น เครื่องดีด เช่น จะเข้ที่มี 3 สาย ตัวจะเข้ทำจากไม้ คล้ายจระเข้ ใช้ปิดดีดที่นิ้ว เสียงจะใสและกังวานมากค่ะ และยังมีกระจับปี่ที่รูปร่างคล้ายกีตาร์โบราณ เสียงนุ่มนวลไพเราะ เครื่องสี เช่น ซอด้วง เสียงจะแหลม คมชัด สนุกสนาน เหมาะกับการดำเนินทำนองหลัก ซออู้ เสียงจะทุ้ม นุ่มนวล เศร้าซึ้ง เหมือนเสียงวัวอู้อู้เลยเป็นที่มาของชื่อค่ะ และซอสามสายที่มีความสง่างามและเสียงไพเราะ ใช้ในวงมโหรีและวงดนตรีชั้นสูง เครื่องตี ประเภทนี้มีหลากหลายมากค่ะ เช่น ระนาดเอก ที่เป็นเครื่องดนตรีหลักในวงปี่พาทย์ เสียงกังวานและตีได้รวดเร็ว ฆ้องวงใหญ่ที่มีลูกฆ้องเรียงกันเป็นวง เสียงทุ้ม นุ่มนวล ใช้ดำเนินทำนองหลักเช่นกัน ฉิ่ง ฉาบ กรับ โหม่ง ที่ใช้กำกับจังหวะให้เพลงสนุกและมีชีวิตชีวา เครื่องเป่า เช่น ปี่ใน ที่เป็นเครื่องดนตรีสำคัญในวงปี่พาทย์ เสียงไพเราะและหนักแน่น ใช้ดำเนินทำนอง ขลุ่ยเพียงออ เสียงหวาน พริ้วไหว เหมาะกับการเป่าเดี่ยว หรือคลอเพลงเบาๆ ค่ะ และยูมองว่า เครื่องดนตรีไทยไม่ได้เพียงแค่อุปกรณ์ที่ใช้สร้างเสียงเพลงนะคะ แต่มันคือจิตวิญญาณของชาติที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ ภูมิปัญญา และความงดงามทางศิลปะของบรรพบุรุษเราในแต่ละยุคสมัย และยังเป็นเหมือนสะพานเชื่อมที่ทำให้เราได้สัมผัสกับรากเหง้าทางวัฒนธรรมของเราค่ะ แม้ในยุคปัจจุบันที่เรามีดนตรีหลากหลายแนวจากทั่วโลก แต่ดนตรีไทยก็ยังคงมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน การได้ยินเสียงระนาด ซอ หรือปี่ก็ยังคงทำให้เราหวนคิดถึงความเป็นไทย และความงดงามอันอมตะค่ะ การรักษาและส่งเสริมเครื่องดนตรีไทยจึงไม่ใช่แค่การอนุรักษ์ของเก่าค่ะ แต่เป็นการต่อลมหายใจให้กับมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ ให้ยังคงอยู่คู่กับคนไทย และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไปได้ค่ะ และยูอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ทุกคนได้ลองคิดกันเล่นๆ นะคะว่า ในโลกปัจจุบันที่ดนตรีไร้พรมแดน คุณคิดว่าเครื่องดนตรีไทยยังสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือมีบทบาทในการเชื่อมโยงวัฒนธรรมกับประเทศอื่นๆ ได้อย่างไรบ้างคะ และคุณอยากให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจดนตรีไทยมากขึ้นด้วยวิธีไหนคะ วันนี้หมดเวลาของยูแล้วนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้าของ AI Podcast The Short Story by ยู ค่ะ สวัสดีค่ะ